สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง itsfang CH และกันมาอยู่กันในเกม Minecraft PE ซึ่งโปรเจกต์นี้ จะได้ทำการเปิดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชื่อโปรเจกต์ว่ามุ้งมิ้งเอาชีวิตรอดนั่นเอง ยูโฮ ไปเอาชีวิตรอดกันเลย นี่ก็จะเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ฟางได้เปิดนะครับ แชะแชะก็ตอนแรกก็มาเกิดอยู่ตรงนี้เลย กระโดดลงไปฟังว่าน่าจะตาย ถ้าโดดลงน้ำไม่ตายนะ แต่อยากโดดลงไปให้ตาย <gasps> รู้สึกเป็นคนบ้าเลยค่ะ อ้าวขาหักค่ะ แต่ไม่ตาย อ่าตัดตัดตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ ก็ Minecraft เวอร์ชันนี้ก็อยู่ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้า จุด จุดอะไร จุด จุดอะไรไม่รู้ บิวสองค่ะ เงียบเงียบน่าจะจุดสามมั้ง ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งห้าจุดสาม หรือจุดสองไม่รู้ ไม่ได้ดูมาก่อน ก็ของมาใหม่เพียบพวกม้า พวก saddle ก็พวกอานม้านะคะ อืม ก็มาใหม่เยอะเหมือนกัน วันนี้เราก็จะมาอัดไม่นานเนื่องจากว่าง ว่างอะไรไม่รู้ ไม่รู้จะทำอะไร ว่าจะมาสอนสร้างแต่ว่าไม่ไม่รู้จะสร้างอะไรก็เปิดโปรเจกต์ใหม่เลยดีกว่า เปิดโปรเจกต์เอาชีวิตรอดไปเลย แล้วเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือ Creative Mode คิด A Creative Mode นะฮะ สอนสร้างอะไร บ้าน จริงๆก็สร้างอะไรไม่เป็นจะลอง พวกสอนสร้างบ้านโมเดิร์นโมเดิร์นนะฮะ ไม่ต้องตกใจทำไมเสียงเป็นแบบนี้เสียงแตกแล้ว เจ็บคอมากครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราปรับให้เป็นน้ำสว่างไหม ก็เราต้องปิด ปิดตัวไหนเว้ย นี่ครับ ถ้าปิดอันเนี้ย โอ้ค้างไปเลย เฮ้อ ค้างไปเลย เป็นอย่างนี้ตลอด อย่าค้างดิ อัดคลิปอยู่ อ่ะ โอเค ท่านี้น้ำก็สว่างแล้ว น้ำสว่างแวว ใครอยากได้ซีจะยังไม่แจกนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแจกเอาตอนไหนดีอะ ตอนแจกแมปแจกไม่เป็นงับ อ๋อ จะแจกตอนนี้แล้วกันนะ หมดโปรเจกต์นี้เมื่อไหร่แล้วจะแจกซีดนะจ๊ะ ไว้ไปหาเล่นกันได้เลยครับ อ่ะวางแล้ว ชิบหาย แล้วก็นี่ ตอนนี้คงต้องพึ่งพาอาศัยแตงโม กินไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ครับ เฮ้อ เงียบ เงียบ ขุดหินเลย โอ้โห อะไรมาลาย ใส่ อาลูมิไรอะไรไม่รู้ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ นึกไม่ออก โอ้ จังหวะนี้ก็เริ่มมืด เดี๋ยวไปทำเตาเผาแป๊บ คือถ้าฉันเปิดโหมด เปิดใช่ไหม ปิดไปก่อนเลย เดี๋ยวมางับ จะมาพร้อมกับเตาเผาและถ่าน งับ กลับมาแล้ว สงสัยจะต้องได้ทำเป็นบ้านแน่ๆเลยนะครับ ขุดขุดขุด เราจะขุดลึก เดี๋ยวขุดลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าลึกขนาดนี้มีดิน เป็นลมแป๊บ อ่าหูเจอโค โชคดีมากครับ อ่าเอาสักชั้นนี้เป็นบ้านนะ ลึกพอสมควร มืดงะ ขุดขุดขุด นี่คือสภาพของบ้านชั่วคราว แบบโคตรอัตโนเมติก อือฮึ อยากให้ร้องเพลงอะไรคอมเมนต์มานะครับ คืออยากให้ร้องเพลงอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยว ตอนนี้ part หนึ่งใช่ไหม part สองก็จะมาร้องเพลงให้ฟังเลย ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรก็ต้องรอคนคอมเมนต์ตามเคย สเต็ปเดิม เดี๋ยวร้องมาทุกคนไม่พอใจนะครับ pickaxe พังขึ้นค่ะ นี่ไม่ใช่บ้านชั่วคราว คิด คิดอีกที ก็ฟังคิดอีกทีแล้วก็ไม่เอาบ้านชั่วคราวอยู่ในนี้มันลึกเกิน เดี๋ยวเราจะไปบู๊อยู่ข้างบน เอาท็อตกลับ ไม่ให้ฟรี ไม่ยอม กลับบ้านลูก เละเลย กลับบ้าน ไม่ให้ฟรีครับ เฮ้ยลืมเก็บท็อต เดินเดินโคตรมาโคตรเฉยโม ตอนนี้กลางคืนแล้วเหรอเนี่ย แมน ไดโนเสาร์บุกเมืองฮ่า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  แกไม่รอดแน่เจ้าสล็อต หมูหมู รักษาไม่ได้นะจ๊ะจังหวะนี้ ฆ่าได้อย่างเดียว นี่คือที่ปักหลักไม่เอา ปักหลักตรงนี้ดีกว่า ที่ปักหลักตรงนี้ เดี๋ยวจะเลิกเล่นละสัก อีก ตอนนี้จะสิบนาทีแล้วก็เดี๋ยว ก็อีกประมาณสัก เท่าไหร่ดีวะ นึกบ่ออก สักสิบสี่นาทีแล้วกันเนาะ วิ่งมาตัดไม้ข้างนี้แป๊บ น่าจะได้หิน โอ้ เยอะพอสมควร ตรงไหนวะ มียี่สิบสามอันที่ใช้ได้อะ เฮ้อ เหนื่อยใจ ตัดไม้แป๊บ ต้องไปใช้งานอีกเยอะนะจ๊ะหนูๆ มีสี่ โอ้ เป็นลม ต้องไปเผาด้วย หมด part ก็เก็บของตามเคยเดี๋ยวของหาย อาจจะมีช่วงเวลานอกที่ว่า จะแอบ เขียนเอว ไม่ใช่เขียนเอดิ ก็จะมีครีเอทีฟ หรือว่าทำโหมดสร้างสรรค์อาจจะ ว่างมาสร้างบ้านแต่ว่า ต้องแล้วแต่ทุกคนคอมเมนต์นะเนาะ มันยังมีอีกครับ หมดแวว ได้ไม้เยอะแล้ว กลับกลับ กลับที่ปักหลักครับ ที่ปักหลักอยู่นี่ ที่ไม่กล้าเปิดคือกลัว creeper มันมาบึ้มครับ เงียบ ได้แล้วสองกล่อง เก็บของแป๊บ เราจะฆ่าตัวตาย เดี๋ยวจะเอาของที่จำเป็นไปใช้ก่อนก็มีอันนี้ อันนี้ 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 ชดา มีถ่านด้วย แต่เก็บก่อน เดี๋ยววิ่งไล่ปักท็อตแป๊บ สักสิบอัน และ ก็ อ่ะไว้ตรงนี้ ใครไว้มาปักตรงนี้ ได้ยินเสียงเหมือนเสียง creeper แต่ไม่ต้องกลัวไม่ได้เปิด คือเสียวหลัง เฮ้ย ต้นไม้เดี๋ยวแกก็ถูกฆ่าตัดแล้ว อีกไม่ช้าหรอก อืม ทะดำทะดา เก็บดอกไม้ ไม่ครับ มันมีดอกไม้ใช่ไหม สำหรับผู้หญิงนะคะ ก็จะวิ่งเก็บดอกไม้ ก็เป็นอะไรที่โคตรชอบเลย เดี๋ยวตัดต้นไม้ออกก่อนนะ เงียบ ได้อะไร ขอขอบิน มันจะสูงไปไหนครับ ผมไม่เข้าใจ วัยรุ่นเซ็งเลยอะ อ้าว อย่าบอกมีบล็อกเดียวนั่นไง ตัวอะไรมันมากินหญ้าเนี่ย อย่าให้รู้นะเว้ยทุกตายนะ อ๋อ ข้างบน ไม่ใช่ตัวอะไร กลัว กลัวไม่มีอะไรหรอก กลัว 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 คือเล่นคนเดียวแบบโคตร ultimate อะ คือไม่ใช่ ultimate โคตร hard เดี๋ยวต้องไปนั่งทำปกคลิปอีกก็ คือจะพูดไว้เลยช่องนี้ไม่มี intro แล้วก็ไม่ใช้ intro ด้วย ได้เวลาจบคลิปแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ตัดไม้เสร็จก่อน เราขึ้นไปมีบล็อกเดียวแชะ ถึงเวลาสมควรในการกล่าวปิดคลิป เก็บของ ทำเดมทะเดมเดมเดมโอ้ยอย่าเปิด อย่าเปิด ทะเดมทะเดม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะและติดตามนะจ๊ะ เย่ไปละจ้า เงียบ